ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มาดูในเรื่องของการป้องกัน ดูในเรื่องของการบริหารจัดการสถานการณ์โควิดกันหน่อยค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ล่าสุดมีการจัดกิจกรรมเปิดเมืองปลอดภัยด้วย Covid free setting ค่ะ เป็นการมอบป้ายรับรองมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับองค์กร แก่ สาม พื้นที่ขนส่งสาธารณะค่ะ นายวรนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายแพทย์สราวุธบุญสุขรองอธิบดีกรมอนามัยค่ะ ได้มอบป้ายเปิดเมืองปลอดภัยด้วยมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร หรือ Covid free setting ณ สถานีรถไฟเชียงใหม่ สถานีขนส่งผู้โดยสารเชียงใหม่แห่งที่ สาม และท่าอากาศยานเชียงใหม่ค่ะ พร้อมมอบหน้ากากอนามัยและสเปรย์แอลกอฮอล์ให้แก่นักท่องเที่ยวเพื่อสร้างความมั่นใจด้วยค่ะ
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ระบุนะครับว่าพื้นที่ขนส่งสาธารณะทั้ง สาม แห่งได้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับองค์กรหรือว่า Covid Free Setting โดยเจ้าหน้าที่ภายในก็ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า และต้องตรวจ เอ ที เค ทุก เจ็ด วันนะครับ ซึ่งหากพบนักท่องเที่ยวที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า จะมีมาตรการควบคุมและรักษาผู้ป่วยได้ทันทีครับ
กรณีที่นักท่องเที่ยวที่ไม่ผ่านจุดคัดกรองนะครับหรือมีไข้นะครับศูนย์ควบคุมโรคเชียงใหม่ก็จะเข้ามานะครับให้คำแนะนำแล้วก็ให้ข้อปฏิบัติคนเหล่านี้จะต้องไปพักในสถานที่ที่ทำสัญญาไว้กับทางจังหวัดเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลคู่สัญญานะครับจะมีโรงพยาบาลคู่สัญญาที่เข้ามาดูแลนักท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้ไปตรวจนะครับถ้าพบเป็นบวกนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาตามโรงพยาบาลที่กำหนดไว้ในของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
คุณผู้ชมคะในเรื่องของมาตรฐาน Covid free setting สำหรับองค์กรนะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติขององค์กรค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงในการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยจะมีมาตรการความปลอดภัย สาม ด้าน ก็คือด้านสิ่งแวดล้อมปลอดภัย ด้านพนักงานปลอดภัย และด้านผู้ใช้บริการปลอดภัยค่ะ